เออมาหยังเนาะบัดนี้เอออีหยังล่ะอีหยังเด้อใจเย็นใจเย็นบ่อีหยังอีหยังก็เย่เย่มาได้ไกลแท้อีหยัง
โอ้ข่อยได้แล้ว
ได้หยัง
ฮะ
ได้หยังได้นี่
ได้เงินจาก YouTube
ได้เงินแล้วโอ้ยผ่านแล้วเสี่ยอ๊อกผ่านแล้วสุดยอดเลยดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
แม่น อะ
โอ้ยมันเป็นแต่ดีใจแต่เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยบ่ดีใจจังไดเนาะ
พูดน่ะสั่นโดดๆอยู่พี่น้องเอ
เออ้
ย
เงินเช่าเขาช่วงเช่านี่
เข้าแล้ว
แม่น
มีเขาข่อยคือบ่เข้าบัดนี้สิได้กรอกภาษีใหม่มาจากของข่อย
ฮะ ตอนนั้นเดี๋ยวตอนแรกข่อยบ่ได้
เตี้ย
บ่รู้ว่าเห็นเขา พอดีไอ้ตามามื้อนั้นก็เลยเล่ากวาก
โอ้เล็กตากรอกภาษีให้
แม่น แม่นโอ้ย
โอ้ยของข่อยก็สิได้ไปกรอกใหม่แล้วสั่นภาษีน่ะโอ้ยมันน่ะดีใจหลาย เออเถอะเอ้าดีใจกับเสี่ยอ๊อกพี่น้อง
แม่นครับ
มื้อนี้เพิ่นได้เงินในอากาศ
ในอากาศ
อืมบ่แล้วก็เงินความสามารถเจ้าของนี่ล่ะถ่ายคลิปถ่ายหยังแม่นบ่ล่ะ
แม่น ครับ
เออก็ทั้ง เพิ่น ได้ส่งซองพิษมาให้เออทางเพิ่นก็เอาเงิน
แม่น
คือว่าเงินอันแรกนะ
ครับ
เออเงินงวดแรก
งวดแรก
ตั้งแต่ทำ YouTube มา
แม่น
โอ้ดีใจดีใจ
โอ้
ดีใจนำได้บ่บ่น้อยบ่หลายก็ถือว่าเป็นกำลังใจ
บ่แม่น แม่น สะสมไว้บัดนี้เอาบัดนี้ก็อยู่นี่ก็ได้สี่สิบ
อืมอืม สี่สิบคนเลย
สามเหรียญแล้วบัดนี้โอ้้ย
โอ เอา บ่ต้องบ่ต้อง
อีกเหรียญหนึงก็
บ่ต้องเฮ็ดหยังบัดนี่
แม่น
มีหยังก็ถ่ายมีหยังก็ถ่ายรถบัดนี่เออเธอแน่นอนเลยออกผ่านแล้วครับ เอาสิป้าก็ไปบ้านต้นซะนี่เดี๋ยวนี้จังว่าถ่ายอยู่เนี่ย
โอ้
ไปเฮ็ดคอนเทนต์ตัว
ครับ
พอดีบาดนี่แห้งหาวใส่คอนเทนต์บาดนี่
โอ้
เออเงินก็ได้แล้ว
อืม
ดีใจนำเสี่ยอ๊อกพี่น้องครับ
แม่นเดี๋ยวแต่เฟซบุ๊กละบัดนี้สิเฮ็ดดู
ไป ว่า Facebook ก็เฮ็ดนำกันเฮ็ดเบิดซุแนวรถ
แม่น
อืมเอารถเข้ามาจอดก่อนเอารถใหญ่เข้าไป
อู้ดีใจดีใจพี่น้อง
เอ อเธอ เอาเอามันมันปังปัง จอดรถ ไปเฮาบัดนี่ไปพี่น้องขึ้นรถพาเสี่ยอ๊อกไปหาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่บ้านต้นเนาะไปเบิ่งรถเจ้ายังบ่โอ้บอยบอกมันตัวเงิน YouTube ข่อยออกเลยเด้
เออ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 พ่อเด็ดพ่อเดาพ่อนั่นบ่
เออข่อยสิเอารถเด้บัดนี้ เอ้ยต้องไปบอกมันตัว
เออ เออ
ไปพี่น้องขึ้นรถไปนำกันบ้านต้นครับ น้องออกเดินทางครับบาดนี่โอ้ยูทูบเบอร์ใหม่ได้เงินแล้ว <laughs> ไปเบิ่งไปยามรถอีกไปเฮ็ดคอนเทนต์อยู่พุ่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ เออปล่อยบ่อ้วนอยู่สำนักงานผู้เดียวแล้วออกเจ้า
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดีใจนำเสี่ยอ๊อกเด้อคลิปนี้เด้อ เพิ่นสิเป็นยูทูบเบอร์เต็มโตอีหลีได้บาทนี่เพราะว่าเพิ่นได้เงินแล้วเด้
แม่น
ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่เฮ็ดมา
ไปเฮ็ดไปสร้าง เออ
ตั้งแต่เฮ็ดมานับเดือนได้จักเดือนเอา
สี่
สี่เดือนสี่เดือนสำเร็จพี่น้อง ของเสี่ยอ๊อกนะครับสี่เดือน ถือว่าระยะเวลาบ่โดนเด้
แม่น
จานร้อยเฮ็ดอยู่ตั้งแต่ตะกี้ตั้งแต่อยู่อยู่ผับพุ่น
เออ
เปิดช่องแต่โดนๆแต่ว่าบ่ค่อยได้ลงได้ออก
อืม
บ่ค่อยได้ลงคนก็ติดตาม เจ็ดสิบ แปดสิบ คนเท่านั้นเด้ตะกี้
เออ
ตั้งแต่สมัยอยู่ตะวันแดงเอาแต่พุ่นละ บาดนี้พอออกจากตะวันแดงมาอยู่สาวน้อย เออบาดนี้คนเบิ่งดีคนเบิ่งหลายเนาะตอนนั้นเนาะมันขึ้นเร็วเด้บึบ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 
เออ
ก็ใช้เวลา หก เจ็ด เดือนพุ่นเด้
จังจะได้เงิน
เออเพิ่นสิได้เงินได้บอกว่ามันได้ไว้คือเจ้าได้ของเจ้าถือว่าเร็วเด้ เจ้าทั้งสี่เดือนได้ของข่อยที่หกเจ็ดเดือนพุ่น ช่วงนั้นจานตายแม่ลำเผาอยู่นำกันช่วงนั้น
เออเออ
ของเราก็เฮ็ดคือกัน เราก็ได้คือกันกับเจ้านี่แหละแต่เราของได้หลายหลายหลักหลาย
อืม
ประมาณ
ช่วงช่วงนั้นกำลังฟุ้งกำลังปังว่าบ่
เออ เราเราได้เงินเป็นแสนสองแสนพุ่นแหม
ช่วงนั้น พูดแล้ว
ออกออกงวดแรกคือเจ้านี่ล่ะ
เออ
อืมครับดีใจกับเสี่ยอ๊อกครับพี่น้องคลิปนี้
ครับ
นะครับ
ไอ้คนอยู่ซื่อๆ
นะจ๊ะ เออจังได๋เพิ่นกับ
อยู่ซื่อก็หายใจถึงมือซื่อพี่น้อง
จังได๋เพิ่นก็ผ่านแล้วเงินในอากาศ
เพราะว่าโซเชียลในมือเฮาคักๆเนาะโทรศัพท์ก็เป็นของเจ้าของไหม
แม่น อืม แม่นเงินในอากาศเฮ็ดเอาตัวเดือนละ
ก็เฮ็ดไทยแหล้ว
สองสามพัน สี่ห้าพันก็เอาเงินเจ้าของ
แม่น
จริงๆแล้วก็อยากให้ได้เดือนละ หมื่นเดือนละแสนคือเพิ่นบุละ
พูดละ
นะครับคันมันเป็นไปได้คันเป็นไปได้ยากเขาก็สู้เอาเดือนละประมาณนี้ละร้อยกว่าเหรียญสองร้อยเหรียญก็เอาตัว
แม่น ประมาณนี้ตัวแต่ละเดือน
อืม แม่นคือของจานลอยในซุมื้อนี่แทบสิบ่ค่อยได้แล้วมันเป็นจังไดบุ
โอ้
สงสัยมันบ่ได้ฟิตบ่ได้ดันให้ข่อยว่า
เออ
<laughs> แต่ว่าก็ถ้าถ้าเพิ่นฟิตเพิ่นดันให้นั่นละอืมแล้วก็เป็นช่วงเป็นช่วงตัว
แม่น
YouTube เพิ่นมาเป็นช่วงเป็นช่วงได้ออก นะครับช่วงนี้ก็เฮ็ดคลิปเลี้ยวคลิปสั้นไปพี่น้องก็เบิ่งในเด้อนะครับเทิงช่องเสี่ยอ๊อกช่องจานลอยเบิ่งให้เนี่ยนะครับเบิ่งเข้ามาจักนาทีหนึ่งสองนาทีจังออกก็ได้ดอกหรือเข้ามาเบิ่งจักสามสิบวิจังออกก็ได้นะครับเทิงคลิปสั้นคลิปเลี้ยวคลิปเลี้ยวมันก็สั้นๆนึงไหม
แม่น เออคลิปคลิปเดียวขึ้นดีดิ
เนาะ คลิปเลี้ยวนี่ปิ๊บประมาณ
เทีละสองพันสามพันแม่เออ
เออนั่นล่ะ ฝากพี่น้องเบิ่งนำในเด้อครับเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องป้องปายที่บ่ถิ่มบ่ปากัน นะครับ แต่ว่าบ้านนี้ได้เงินแล้วบ่แม่นสิเมื่อบ้านบ่ได้ออกนี่
อ่ะ
สิเมื่อบ้านบ่เนี่ย
ก็ ก็ก็แก๊กๆก่อน
ก็โอเคก่อน
พอดีพวกเพื่อนเมียบ้านกันนี่เมียบ้านจะเข้าอยู่ละ
จักแหละได้ยินว่าจากเมื่อบ้านจากเมื่อบ้านอยู่ซั่นเด้
อืม
ข้อยก็ว่าสิเมื่อบ้านเดี๋ยวนี้นี่สนอกว่า
เออ
ไปหา เบิ่ง วิถีธรรมชาติน้ำโขง
อืม
บ่กันเจ้า บ่ว่าเมื่อบ้านว่าสิชวนเมื่อเล่นบ้านนำ
อืม
อืม ชวนเมื่อเล่นน้ำจักสองมื้อมื้อสองมื้อ กันเจ้าบ่ได้ เมื่อบ้านว่า
ครับเดี๋ยวจังว่ากัน
เหลือเจ้าจากเมื่อตกกาซอยผู้เฒ่าหรืออยากไปจังนางซอยผู้เฒ่า
แม่น
ก็จังว่ากัน เอาไปไปบ้านต้นพี่น้องไปเบิ่งรถเสี่ยอ๊อกยังบ่ ไปเบิ่งรถเจ้ายังบ่ลงไปไปเบิ่งเลยเด้อโอเคครับพี่น้อง
เออเออ
พี่น้องมาฮอดแล้วครับเต้นรถ หลังจากที่ประกาศออกมาแต่บันเพียงวันนะครับมาฮอดแล้วคือมีแต่ไม่มีผู้ใดอยู่
ยังวะ
ไปเบิ่งรถเจ้ายังบ่
ยังวะไปเบิ่งดู
โอ้ ห่าวขนาดเลยพี่น้องในขึ้น YouTube ไม่ห่าวรถขนาดเลย พาไปเบิ่งก่อน โอ้เขาอยู่หลังพุ่น พุ่นรถจอดเลี้ยงอยู่พุ่น มาแล้วมาแล้วฮอดแล้วครับพี่น้องครับ อืม พุ่นอยู่หลังพุ่นเบิด ใส่ละรถเจ้ายังบ่พี่น้องเดี๋ยวอันกลับกล้องให้เบิ่งก่อนนี่เอากลับกล้องมาทางนี้ได้ออกบัดนี่ใส่ละจื้อได้บ่รถเจ้าของอ่ะโอ้สีมาวับเลยพุ่นเด้พุ่นเด้ว่าซั่น <laughs> พุ่นเด้ว่าซั่นว่า แอคคอร์ดบ่เอาเลยเห็นว่าย่างไกลแอคคอร์ดเลยพี่น้อง ย่างไกลเลยแอคคอร์ดเล็งๆใส่รถเจ้าของว่าซั่นว่าโอ้ เว้าปานสิได้แต่เนาะพ่อเอ้ยรถเล็งๆใส่รถเจ้าของมันนะวะ <laughs> เนี่ยยังติดใจคันนี้อยู่
แม่น
เนี่ย
ตัวส่งมันงาม
โอ้ยนั่นได้ออกนั่น ฮอนด้าเจ็ตนั่นงามเลยนั่น
เนี่ย
พูนคันนั่นจอดอยู่นอกพุ่น
โอ้ ไง
โอ้ใหญ่จังไหนนี่แฮงใหญ่ตัวนี้
โอ้อันนี้มันก็พอดีไหม
โอ้ ว่าคนมักเลยจังไหนกันจังมักคือเก่าเด้พี่น้อง
แม่น
คนมันมักเฮ็ดจังไหนก็มักเลยเฮ็ดจังไหนแล้ว จังเราลูบค่ำๆอยู่มั้งเด้อสิเอาอีหลีบ่ฮะเงิน YouTube ก็มีเงินเดือนละเด้
เออ
พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาได้อ่านบ่ เพิ่นคอมเมนต์มาในช่องข่อยนะ
ยังยัง
เพิ่นว่าต้องคิดถึงค่า service นำเด้อ
อืมเซอร์วิส
เออ service เทื่อได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เทื่อได้เปลี่ยนอะไรอะหรอกเพิ่นว่า พี่น้องเพิ่น คอมเมนต์มาเพิ่นเป็นห่วง
อืม
อืมเพิ่นว่า
มันก็ธรรมดาละ
เอ่อขี่ไปนำเทื่อได้เฮ็ดนั่นนี่เฮ็ดนี่นำแหน่เพิ่นว่าน่ะเป็นห่วงเรื่อง
โอ้
service เพิ่นว่า
เออเออ
ผู้ลางคนก็ว่าแนะนำว่าเอาแอคควอดไปหยัง มันปีใหม่กว่าเพิ่นว่า ผู้ลางคนก็ว่าเอาอีโออีโก้คาร์คันน้อยๆก็ได้ผู้ลางคนเพิ่นแนะนำมาเลย
เออเออ
เนี่ย คือจังไหน อีโก้คาร์นี่ไม่ออกนี่
โอ้โหคันนี้ก็รัก
นี่คันน้อยๆนี่เนี่ย ซูซูกิจังซี่
เออ
เนี่ยอีโก้คาร์น้อยจังซี่นะสวยๆแล้วตะเปาะอยู่นี่ เอออันนี้ก็โตโยต้าไอ นี่ตัวนี้เขาเจ้าแนะนำหลายคนอยู่นี่
เอ้ย
ตัวนี้ละ
เนี่ย
เออนี่สองคันจอดอยู่นี่ วีออสนี่
โอ้
เขาเจ้าก็แนะนำหลายคนอยู่
ครับ
คือบอกวีออสนั่นเสียเขาเจ้าว่า
เออ
อืมคือคันราคาเลยแสนขึ้นไปเพิ่นบ่อยากในบันไดตัวพี่น้อง <laughs>
อืม มัน
เออกระเป๋ามันบ่หนัก
เออมันบ่หนัก
อืมคันราคาเลยแสนขึ้นไปเพิ่นบ่ปานใดเด้เสีย
บ่
แต่ว่าคันแม่นจานร้อยก็สิเบิ่นเอาซุมหมู่นี่ล่ะเพราะว่าหนึ่งมัน มันสมบูรณ์กว่ากัน นะครับสอง ค่างวดก็เพิ่มขึ้นมาอีกจักห้าร้อยจักพันเนี่ยคือจังคันนี่ข่อยมักอยู่เด้ สวิตนี่ ซูซูกิสวิตนี่ เห็นบ่ แม็กงามบ่
คุณนาย
แม็กงามบ่เงี้ยมั้ย
นะครับ
เออ
นี่คุณนายคุณ ผู้หญิง
บ่คุณนายล่ะผู้ชายก็ขี่ได้
ผู้ชายมัน
เห็นว่าเขาติดสปอยเลอร์หลังเห็นบ่นั่นนั่น ปีกนกอ่ะ เนี่ยสปอยเลอร์ข้างหลังเห็นว่าเขาติดรถผู้ชายได้นี่
อืม
เห็นบ่เท่บ่เจ้าว่าเปิดเบิ่งอะไรตัวทั้งหลังนี่ ฮะ
ล็อกอยู่
โอ้มันต้องเปิดทั้งในเนาะ
แม่น
มันต้องเปิดมีหมองเปิดต่างหาก
นี่ครับพอเบิ่งอยู่แต่มันกัน
โอ้งามเลยคันนี่เว้าถึงว่า
นะ เจ้าของซื่อๆ
แสนกว่าๆนี่ละมั้ง
คุณแล้ว
บางทีล้อแม็กงามก็ดอก เนี่ย
เพราะฉะนั้นพี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจทักมาได้แต่ละขั้นนี่
อ่า โฆษณาให้เพิ่นนำ
แม่น
อืม
นี่ มาแนะนำจานร้อย ที่มีส่วนลดอีก
คัน คันว่าเบิ่งคลิปจานร้อยเห็นในคลิปจานร้อยก็เลยมาถามโทรมาถามบางสิเนาะ
แม่นครับ
อืมเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรให้เพิ่นอยู่อยู่ใต้คลิปนี่ล่ะ
เพราะว่าอย่างที่ มันดาวได้บ่คืออยู่นี่
ได้
ได้
ดาวได้ แต่ว่าคันรถบ่ถึงแสนนั่นส่วนมากเพิ่นบ่ให้ดาวเพิ่นอยากให้ซื้อสด
นี่เจ้าดาวสองหมื่น โอ
เพราะไฟแนนซ์มันเขาบ่จัดให้เฮา
้ แม่นแม่นแม่น
แต่ถ้าแสนสองแสนเนี่ยเขาสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่
โอ้
แต่ถ้าราคานี่ซ้ำรถเจ้าเนี่ย
เออ
คือคือเพิ่นบ่อยากให้ดาวปานใดดอก
เออเพราะว่ามัน
คันดาวเออคันดาวก็สิเป็นดาวท้องถิ่นดาวดาวกันเองนี่ไหม
เออเออเออ
เออนี่ละบอกถึงว่า
คือยังเจ้าก็ข่อยหูจักกันนี่สิ
แม่น
ก็เจ้าเอาไป
แม่นแม่น
แต่มันคนอื่นก็บ่อยากให้ไป
เพิ่นให้ซื้อสดส่วนมากน่ะคือรถต่ำกว่าแสนนี่ซื้อสดเบิดละ เพิ่นก็อยากให้ซื้อสดนั่นล่ะแต่ว่าคันดาวก็ดาวกันเองสินะ
แม่น
เนี่ย นั่นคือจังคันนั่นเขาว่างามนั่น
ครับ
สวิป สวิงสวิปอย่างซื้อมันเนี่ยล่ะแต่ว่างามงาม
มันต้องหนึ่งแหละต้องมีงานประจำ
อืมเนี่ยคันนี้งาม
พอเอาอยู่หรอก
กับวีออดเนี่ยเจ็ดนี่ก็งามเจ็ดคันนี่ คันพี่น้องเบิ่งแล้วคันสนอกสนใจก็เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้องโทรมาถามจารย์เอเราเด้อเจ้าของเต็นท์เพิ่น นะครับเดี๋ยวจังได ครับให้พี่น้องโทรมาบอกเบิ่งอยู่ในคลิปจารย์หลอยนั่นล่ะเพิ่นสิมีส่วนลดให้พิเศษเลย
แม่น
มาต่อไปเอา โอเคพี่น้องเสี่ยอ๊อกก็ยังมักคันนี่คือเก่าอยู่
มักอยู่
มายามใดก็มาสู้ตั้งแต่ในเซฟิโลนี่
มารุ่นกันว่าสิได้บ่ได้
อืม
นะครับ
มายามใดก็มาสู้แต่เซฟิโลเซฟิโลอยู่นี่
เออ
บอกว่ายั่วเอาคันนี้ก็บ่เอาในราคาลื่นกันสองหมื่นคันนี้เก้าหมื่นกว่า
อืม
เออคันนี้เจ็ดหมื่นกว่า
เจ็ดหมื่นแปด
เออเพิ่นอยากได้คันละเจ็ดหมื่นกว่า เออ
เพื่ออาจคุยกันอาจจะได้หกหมื่นก็ว่าบ่ได้
เออก็ว่ากันไปเออ
เออ
คันมีเงินสดก็จังปลอมใส่
แม่น
จากได้
แม่น
เตรียมไปเซอร์วิสน้ำเด้อพี่น้องเพิ่นว่าอยู่เด้อ
ก็ธรรมดารถ
เออ เอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม
ครับพี่น้องครับ
ดีใจกับเสี่ยอ๊อกครับผมจวดจัด สู้กันต่อไปทีมงานยูทูบเบอร์